สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel เที่ยวแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆนะครับ ช่องที่จะพาทุกคนไปเที่ยวทุกหนทุกแห่งทุกมุมโลกในประเทศไทยนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ มาอยู่กันที่
กี่ได้ก่อน
จังหวัด
แข่งก่อน
เพชรบุรี
อีกโทษเดี๋ยว
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชะอำนะฮะ ชะอำ ทะเลชะอำนะครับในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นี่นะฮะ น้ำทะเล นะฮะ คลื่นทะเลนะครับ ก็ชะอำนี่ก็อยู่ เขตติดต่อกับหัวหินนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ นี่ครับเป็นเส้นแบ่งเขต นะฮะ ทางทะเลนะฮะ นี่ก็มีเด็กๆนะฮะลงมาเล่นน้ำทะเลนะฮะมีบานาน่าโบ๊ทเรือสปีดโบ๊ทนะฮะ โอ้โหนะ ลมเย็นนะฮะ แต่แดดค่อนข้างแรงนะฮะ ตอนนี้เราก็มา กับนายยูโดนะฮะแล้วก็
ถ้ามันเกินไปเลยกับเพิ่มมาอีก
แม่นะฮะ แล้วก็ป้าป๋านะครับแล้วก็ตากล้องเลยนะครับ
ทั้งวันเหรอ
สี่ชีวิตด้วยกันนะฮะ
โอเคขอบใจมาก
นี่ฮะยูโดก็
เดี๋ยวบอก
นั่ง ที่นอนชายหาดแล้วนะ
เดี๋ยวเล่นได้ดูป่ะ เล่นไปพักพวกเนี่ยเร็ว
ดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะฮะดูนั่นนะฮะโอ้โหตัวเล็กๆนะฮะ ไม่กลัวน้ำกันเลยนะฮะ เล่น ริมชายหาดนะฮะเล่นริม หาดทรายนะฮะ
เนี่ยแหละน้ำก็ได้
นี่ก็
อาหารสั่งได้นะคะ
มีพนักงานนะครับมา ต้อนรับนะครับเราจะสั่งอาหารกันนะครับสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มนะฮะ
ดูเอาแป๊บสองแป๊บ
อยู่ดูเอาแป๊บสองแป๊บสี่เหรอ เบียร์ เหมา
อันนี้ก็จะเป็น ชายทะเลนะครับชายฝั่งอ่าวไทยอยู่นะครับไม่ใช่ ทะเลอันดามันนะครับจะเป็น ภาคใต้ตอนบนนะครับ
เอามามันได้นะ กินได้แต่
ใน จะเข้าเขตภาคใต้
แป๊บสี่ป่ะ แป๊บ
จะเข้าเขตภาคใต้นะครับ นะฮะ
ไว้ แดดร้อน
เอา
ตอนนี้เราก็สั่ง อาหารและเครื่องดื่มกันอยู่นะครับป้าป่ากำลังสั่งนะฮะ คุณแม่ก็ห้อยดอกมะลิด้วยนะฮะ
ยำ ซีฟู้ดเนี่ยเอา
เอา
ยำทะเลป่ะ
นะ
ยำ
พูดอย่าอยู่นี่คอทายอ่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับไอ้โด หาดชะอำ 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 จังหวัด เพชรบุรีครับ จากที่ ไปหัวหินแล้ว ไม่ได้เล่น
โอ้หอย
ไป
หน้าแมลงหน้าแมลง
จากไปหัวหินแล้วไม่ได้เล่น
ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาเล่นน้ำทะเลกันนะครับ ตรงที่ มีหาดทรายเล็กๆนะฮะ นี่นะฮะ หาดทรายก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะฮะ
ไปเลย ลงเล่นเลย
ก็มี หินนะครับ เป็นหาดที่มีหิน
เล่นเลย
อยู่นะฮะสลับกันไปนะฮะ น้ำทะเลก็ค่อนข้าง สีเขียวนะฮะ นี่ฮะเด็กๆก็ขึ้นจาก น้ำกันแล้วนะฮะสงสัยหิวนะฮะ ใส่จะหิวข้าวนะฮะ นี่ฮะเด็กๆใส่ชุดว่ายน้ำเล่นน้ำกันนะครับ น่ารักสดใสนะฮะ นี่ก็เป็น บานาน่าโบ๊ทนะฮะ บานาน่าโบ๊ท ยังไม่มีคนเล่นนะฮะ
ฮ้อนนะแดดฮ้อน
นายยูโดก็กำลังจะ ลงเล่นน้ำนะฮะ นี่ฮะก็ เห็นทะเลเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับ นายยูโดนะฮะ
แล้วรอดู
สำหรับชะอำนั้นนะครับเป็นหาดที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับ ก็ตั้งอยู่ในอำเภอชะอำนะจังหวัดเพชรบุรีนะ ก็จะมีร้านค้านะฮะขายของฝากมี ที่นั่งบริการริมชายหาดนะครับมีร้านอาหารมีเช่าเตียงผ้าใบนะฮะ มีเรือเจ็ตสกีมีบานาน่าโบ๊ท ประมาณนี้นะครับผม
โอเค <laughs> มีกระต่าย
ห้องน้ำหาไม่คุณโย ยูโด
ฮะ เนี่ย กูอยู่โดม <laughs> เออ
เนี่ยย้ายไหนมาแล้วเนาะ ลึกลึกนะ
เนาะเอาห่วงยาง ห่วงยางมีใครไหม
เอาแผ่นนี้ไปโดยเนี่ยแผ่นของแผ่นเราไปแม่เขาเลย น้องหรือน้องก็เอา แผ่นนี้ก็ ฟังอาหาร เปลี่ยนสั่งอาหารแล้วเอาสองแผ่นนี้ไปโดย ไปคืน
เอาห่วงยางเหรอดูนี่
เอาของยังก็เอาเนี่ยเล่นพอมันเล่น เล่นร้อยโดแล้วบึด
ยูโดกับยูลุ่มด้วยอ่ะโอ้
นักโกอยู่ลุ่มตัว
นี่ไง
อย่างเปี้ยเปี้ยหนังใต้ก็เป็นยำก้มที่แห้ง
เปียะกับเปียะ
เดี๋ยวกินแห้ง ยัง
<laughs>
เอาใส่ไหม
โอ้
เมาเตียกะ
โอ้นี่มานี่มั้ง
ฮะ ต่อกันรู้ว่า
โอ้นี่ยื้อมานี่มั้ง
เอามา เอาตังค์ 5 บาทเนี่ย
เร็วเร็วยาย
ฝาอะไรเนี่ยฝากระทิงแดง
โด
ยังไม่เอาละไม่เด็กเด็กใหญ่นั่นมาเล่น เด็กโต
โดนกินแล้ว โด โด น้องแอร์ลงไปละ เดี๋ยว น้องแอร์ลงไปละ น้องแอร์ลง
บานาน่าโบ๊ทก็กำลังรอคนมาขึ้นเล่นอยู่นะฮะว่าง ยังว่างอยู่นะครับ
ไปไหน ฮะ
นี่ฮะเด็กๆก็ขึ้นมา กินน้ำนะครับแล้วก็จะ ลงไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ นายยูโดก็ กลับขึ้นมานะฮะ
ไปเหรอ
กำลังจะลงไปเล่นนะฮะ โอ้โหตอนนี้นะครับ
ฮะ
คลื่นทะเลก็ ซัดเข้าฝั่งนะครับแรงมากเลยนะครับ
อย่าง
นี่นะฮะคลื่นลมแรงนะฮะ
น้ำ
ในช่วงบ่ายๆนะครับ นี่ฮะโอ้ช่วงนี้ก็ เรือสปีดโบ๊ทชอบเลยนะฮะที่จะเล่น กำลังรอลูกค้านะครับรอนักท่องเที่ยวนะครับที่จะ เล่นบานาน่าโบ๊ทนะครับ
นี่
เนี่ยเด็กๆนะครับก็ขุดทรายเล่นกันแล้วนะฮะ
กู
นี่นะขุดอะไร
หิน
นึกว่าขุดปู
ฮะ
ไม่ใช่นะฮะ
โอ้
กำลัง ขุดทรายเล่นนะฮะโอ้โหทะเลแรงนะครับคลื่นแรงแล้วนะครับช่วงนี้นะฮะ เราก็มาที่ หาดที่มันเป็นหินนะครับสลับทรายนะฮะโอ้โหคลื่นแรงนะฮะ
เดี๋ยวพี่ไงเดี๋ยว
ดูสิฮะหิน
เดี๋ยวพี่ไง เหี้ยเดี๋ยวเหี้ย
ดูเต็นท์ผ้าใบนะครับเต็นท์ เป็นแถวยาวเลยนะครับเต็นท์ที่นั่งริมชายหาดนะฮะ เป็นแถวยาวนะครับมีต้นไม้ร่มรื่นนะฮะ ก็
โอด
ครอบครัวสุขสันต์นะครับมาพักผ่อนวันหยุดกันได้นะฮะที่
จะเล่นเท่
หาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
จะเล่นตีห่มๆนี่
เออเลยหายน้ำ
โอ้
ยูโดกำลังจะเล่นน้ำทะเลนะฮะ <laughs>
ปาด นกอยู่
นี่ฮะ
นี่มันขืนแห้งไง แห้งเหมือนกันนะกะ
จะเอาน้ำทะเลไปฝาก
เอาซ้ายใส่ด้วยบ่
จะเอาน้ำทะเลใส่ขวดไปฝากใครนะครับ
ซ้ายใส่ด้วย รถ เอาซ้ายใส่ด้วยอ่ะ
นี่ฮะนานๆมาเที่ยวทะเลทีนึงฮะ ทางภาคเหนือของเราก็จะ นี่ฮะ เอาน้ำทะเลไปฝากคนทางบ้าน
โอ้ไม่มีว่ะ แย่ละ
โอ้โห กลัวหินบาดเท้ายูโดนะฮะหินก็
โอ้ ซ้ายมันเนี่ย
เหมือนจะคมอยู่นะฮะหินระวังระวังกันนะฮะ จะไปเหยียบตรงหินนะฮะ นี่ฮะยูโดก็ เอาทรายใส่แล้วก็ จะเอาน้ำทะเลใส่นะฮะ นี่ครับก็เป็น อ่าวไทยนะครับฝั่ง ไหนฝั่งตะวันตกนะฮะ
บาท ดู
ใช่แล้วนะครับเป็นอ่าวไทยฝั่งตะวันตกนะฮะ
อ๋อ
นี่ฮะ ยูโดก็เอาน้ำทะเลไปฝากคนที่บ้านนะฮะ
จะ ตามได้ตามได้
คลื่นทะเลแรงมากครับตอนนี้ฮะ ปิวแล้วนะครับ สร้างคนปิวไปแล้วนะฮะ
เก็บหอยก่อน
ตามชายหาดก็จะมีหอยนะฮะ จะมีหอยมีปูนะฮะปูทะเลนะฮะ
น้ำทะเล
ซัดห่วงยางไปแล้วครับ ซัดห่วงยางคือ
เหนียวหนึบเหนียวหนึบ
ฮะ
เหนียว
ตอนนี้ก็โอ้โหดูสิฮะ
เหนียวหนึบเหนียวหนึบ
น้ำทะเลหนุนนะน้ำทะเล
เหนียวอ่ะ
คลื่นแรงนะฮะ นายยูโดก็เล่นน้ำจนเปื่อยนะ ดูแล้ว ไม่กล้าลงลึกนะครับ นี่นะฮะ เลยเล่นตาม ริมชายหาดนะฮะ
อย่าแล้วโก้คนนี้หอยปิดอะ
ไง
หอยเป็นอะ แตกอะ
ยูโดหาหอยนะฮะ
หอยยัง
หายออก
หอยยังนี่
บอกโห
หอยทะเลนะ
ว่าหอยเป็น
ที่ข้างนะ เออนาลอยเลย
ถ้าจะเล่นลึกต้องใช้ห่วงยางเล่นนะฮะโอ้โหมันก็ ช่วงนี้ก็คลื่นแรงนะครับ ตรงนู้นนะครับก็มี นักท่องเที่ยวเล่นบานาน่าโบ๊ทแล้วนะครับที่นู่นนะฮะ ดูครับโอ้โหซัดคลื่นแรงมากนะฮะ โอ้โหนะไกลๆนู่นนะฮะ
งานนั้นละอยู่นะ
โอเคตอนนี้เราก็ จะขึ้นกันแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่
อืม
ร้านของฝากนะครับร้านขายของฝาก
มันเป็นยก
ริมชายหาดชะอำนี่นะฮะ ก็มีวางเรียงรายกัน ยาวนะฮะสุดหาดเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาเลือกกันที่ ร้านหนึ่งนะครับนี่ครับ
มันเป็นยก
นี่180บ่นู้นนี่นะ
นี่ครับมี
อันนี้เอาบ่ดู
เขาเรียกอะไรอะที่แขวน นี่ฮะสวยงามนะครับ เอาแขวนบ้านนะครับหน้าบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ครับสวยงามนะครับทำมาจาก เปลือกหอยนะครับ
นั่นน่ะ
นี่นะฮะเสียง มีเสียงด้วยนะฮะ อันนี้มีเสียงนะฮะ
ส้ม
เอาไว้ ห้อยหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยมีป้ายนะฮะมี
นี่ สีส้มนี่
โอ้โห เป็นแชงเดเลียเลยนะฮะ เนี่ยแม่ค้าก็เสนอขายใหญ่เลยฮะ
ส้มเหมือนกัน
งานนี้เนี่ยเสียเงินอีกแล้วนะฮะ ของฝากกลับเชียงรายนะฮะ เรามาดู ของฝากกันนะฮะ เยอะแยะเลยนะครับนี่นะฮะ ของที่ระลึก สร้อยคอ กำไลนะฮะ ตุ๊กตา
คุณหอ
นี่ฮะ ป้าป๋าก็เลือก ที่ห้อยที่แขวนไว้หน้าบ้านนะฮะ ยูโรได้อะไร ยูโรได้อะไร
นี่อุ้ยเอาไป
น่าจะเป็นกำไลนะฮะ
รถ
ก็เลือก <laughs> กันไปเพลินๆนะครับนี่ก็เป็น อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เยอะแยะไปหมดนะฮะ นี่พวงกุญแจนะฮะมีพวงกุญแจ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับตอนนี้เราก็ กำลังจะกลับที่พักกันนะฮะต้องไปเตรียมหาที่พักนะครับสำหรับ ในค่ำคืนเย็นนี้นะฮะ เรามาเรายังไม่ได้จองที่พักเลยนะฮะ เรามาหาเอาข้างหน้าเอานะฮะ ก็จะหา เนี่ยฮะแถวแถวริมชายหาดเนี่ยนะฮะเป็นบังกะโลเป็น ที่พักห้องพักอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ เลือกของฝากของที่ระลึกกัน อยู่นะฮะ
เอาหรือยัง
สักพักเดี๋ยวเราก็
เอาสีส้มแล้ว
ไปกันแล้วนะครับ ต้องไปอาบน้ำนะฮะ
ศาลารถ
น้ำทะเลมันเหนียวนะครับผม
ทางเข้า
เราต้องไปอาบน้ำจืดกันอีกทีนะฮะ นานๆจะมาทีนะครับ เที่ยวทะเลนะครับ ก็ไปเที่ยวที่หัวหินมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เล่นน้ำทะเลนะครับ ไปหัวหินที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แต่ไม่ได้เล่นน้ำนะฮะ ไปเที่ยว เขาตะเกียบนะครับ แล้วก็ ไปดูทะเลหัวหินนะครับ ในช่วงปีใหม่นะฮะ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีคลิปใหม่ๆ เราจะ นำมาเสนอกันอีกนะฮะ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ